ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด บริษัทเจริญเด็คคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Good Life นะคะเช่นเคยค่ะเรื่องราวดีๆประสบการณ์ดีๆจากแขกรับเชิญของเราทุกสัปดาห์นะคะและสัปดาห์นี้นะคะเป็นแขกรับเชิญของเราเนี่ย เป็นทั้งนักวิชาการเป็นอาจารย์เป็น คณบดีนะคะแล้วในช่วงปัจจุบันนี้นะคะก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับงานบริหารแปลกใจไหมคะว่าจากที่อยู่ในแวดวงการศึกษาแล้วอยู่ดีๆกระโดดเข้ามาทำงานบริหารได้อย่างไร เกริ่นชื่อให้ทราบเลยดีกว่าค่ะแขกรับเชิญของเราสัปดาห์นี้นะคะดร.สมบัติ ธีระตระกูลชัยค่ะนะคะปัจจุบันเป็นเกี่ยวอยู่ในบริษัทในเครือ CP นะคะเดี๋ยวเราพักสักครู่ดีกว่าค่ะแล้วเดี๋ยวรีบกลับมาฟังว่าชีวิตและการทำงานเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ท่านมีข้อคิดดีๆให้เราฟังอย่างไรนะคะกับแขกรับเชิญของเรากับรายการ Good Life นะคะดร.สมบัติ ธีระตระกูลชัยค่ะพักสักครู่แล้วเดี๋ยวกลับมาค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่รายการ Good Life ในช่วง Born to Be ค่ะและแน่นอนค่ะช่วงนี้พบกับแขกรับเชิญของเราค่ะเป็นถึงนักบริหารนะคะและก่อนหน้านั้นก็เป็นถึงอาจารย์ด้วยนะคะปัจจุบันนะคะท่านดำรงตำแหน่งรองกรรมการผู้จัดการสำนักวางแผนธุรกิจและบริหารคุณภาพบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนค่ะท่านดร.สมบัติ ธีระตระกูลชัยค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณเอครับ
ค่ะ ขออนุญาตเรียกท่านดรนะคะ
เอาเชิญเลยครับ
ค่ะเบรกแรกในช่วง Born to Be ของ Good Life เนี่ยอยากให้เล่าประวัติย่อๆค่ะ
ครับ ช่วงเด็กๆแล้วฮะเราจะต้องนึกย้อนกลับไปหน่อย
ค่ะคิดว่าคงไม่กี่ปี
โอ้ก็หลายปีอยู่ครับ
<laughs> ค่ะ
เกิดมาในครอบครัวที่มีฐานะหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะก็คุณพ่อคุณแม่ก็ มีโรงไม้
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีฐานะโดดเด่นอยู่ในดาวคะนอง
ค่ะ
ธนบุรีนะครับ
ค่ะ
ก็เติบโตมาก็ไม่ได้ลำบาก
ค่ะ
อะไรทั้งสิ้น ก็มีเงินใช้ ถึงวัยเรียนก็ถูกส่งไปเรียนภาษาจีนนิดหน่อย
ค่ะ
นะครับแล้วก็ในที่สุดก็ถูกส่งไปโรงเรียนประจำ ที่ศรีราชาเพราะฉะนั้นไปเนี่ยไม่ต้องปรับตัวเลยฮะเขาให้ทำอะไรก็ทำได้หมดทุกอย่าง
อืม โอ้
แล้วก็เข้าไปได้ทันที blend in ทันที
คำว่าที่อาจารย์บอกว่าเรารู้อย่างเดียวว่าครอบครัวเราต้องสู้แต่ว่าอยากได้อะไรก็ได้ อย่างเด็กสมัยนี้ค่ะก็คำว่าอยากได้อะไรก็ได้เนี่ยก็แสดงว่ามีฐานะนะอาจารย์
แต่เราก็เห็นพ่อแม่เราทำงานเหนื่อยบางที 3-4 ทุ่มก็ยังไม่เลิก
อื
ตื่นเช้าตี 4 ตี
ม
5ก็คุณพ่อก็ไปตลาดละหิ้วของเข้ามาในบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็ขนขวายกุลีกุจอช่วยกันทำคนละอย่างสองอย่าง มันเป็นสิ่งที่สอนเรามาโดยการกระทำ
อืม อ
โดยสภาพแวดล้อมืนะครับเพราะงั้นไปสัมศรีชาแล้วก็ไม่มีปัญหาครับ
ม ค่ะ
เราก็อยู่ได้นะครับแล้วก็
แล้วตอนนั้นชีวิตที่นั่น เริ่มมีอะไร มากขึ้นไหมคะหรือเริ่ม
เป็นตัวของตัวเองต้องช่วยตัวเอง
แสดงว่าเริ่มจะต้องเปลี่ยนความคิดอะไรบางอย่าง
มันไม่มีใครมาช่วยอะไรเราได้อีกแล้วนอกจากตัวเราครับก็เกิดมีความคิดของตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
ยึดมั่นในตัวเองมากขึ้นเชื่อถือตัวเองมากขึ้น
ค่ะ ก็คือคิดเองแต่ก็คืออยู่ในกรอบของวินัย
อยู่ในกรอบอยู่ในกรอบต้องอยู่ในกรอบอันนี้สำคัญจริงและนั่นอาจจะเป็นประเด็นที่ผมอยู่ในกรอบมาตลอดชีวิตก็ได้
ค่ะ อ๋อค่ะ แล้วพอหลังจากนั้น
หลังจากนั้นก
อยู่ศรีราชาจนถึงมัธยม 6
็ เข้ามากรุงเทพนะฮะก็
ค่ะ
มาเรียนมหาวิทยาลัยก็อยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์นะมหาวิทยาลัยศิลปากร
ค่ะ อ๋อ
นั่นก็เป็นที่เดียว
เป็นนักเรียนศิลปะ
ครับก็ทำให้รู้จักกับท่านอาจารย์ปัญญานะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
ครับก็เป็นคุณพ่อคุณเอใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ท่านอาจารย์ปัญญาก็ผมก็ติดตามรายการโทรทัศน์ของท่านประจำนะฮะ
อืม อ๋อขอบพระคุณค่ะ
ในช่วงที่ท่านออกมาบรรยายเรื่องออกแบบอาคาร interior อะไรต่างๆนะครับซึ่งก็มีประเด็นที่น่าสนใจมากมาย
ใช่ ค่ะ อืม อืม
ได้ความรู้จากท่านเยอะครับ
ค่ะแล้วทำไมถึงเลือกเรียนสถาปัตย์ล่ะคะอาจารย์
อ๋อผม คิดว่าตัวเองคงไม่ชอบไปเป็นแพทย์หรือว่าไปเรียนหมอ ทางด้านแพทย์เนี่ยมันเกี่ยวกับเรื่องจุลชีวะเรื่องชีววิทยาอะไรทั้งหลายแต่รู้สึกว่าเราไปทางวิทยาศาสตร์ทาง science แต่พอมานึกถึงอีกด้านหนึ่งเอ๊ะถ้าทาง science เหมือนกันแต่ว่ามันมีศิลปะด้วยคือการเขียนแบบการจินตนาการการออกแบบ
ค่ะ อืม อืม
เอ๊ะก็น่าสนใจก็เลยมุ่งมั่นที่จะสอบเข้าสถาปัตย์แล้วต้องสอบถึง2 ครั้งถึงจะเข้าเรียนได้
อ๋อค่ะ
2 ปีนะ
2 ปีค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าเรามาฟังกันว่าชีวิตของนักเรียนสถาปัตย์แล้วก็ความคิดตอนนั้นเนี่ยเป็นอย่างไรกับแขกรับเชิญของเรากับรายการ Good Life ค่ะ
ท้าให้ลองปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา TPI มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิกช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI มีทั้งกรดอะมิโนกรดอินทรีย์ต่างๆและฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน มั่นใจด้วยคุณภาพตามมาตรฐานกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิก สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI พร้อมจำหน่ายแล้วต้นปี 2554 ผู้ที่สนใจหรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 285 5090 02 285 5090
หลุบพญารีสอร์ท รีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำ ที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง 160 กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณ บ้านวังดงลาดย่า สำรองที่พักได้ที่ 0819315252
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยมีภารกิจในการส่งเสริมสนับสนุนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นให้มีความเข้มแข็งและมีศักยภาพในการปฏิบัติงานตามอำนาจหน้าที่ภายใต้หลักธรรมาภิบาลรวมถึงการพัฒนาองค์กรให้มีศักยภาพประสานความร่วมมือกับทุกภาคส่วนและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนสมดังคำว่าท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุขอย่างแท้จริง
บทพิสูจน์ความแข็งแกร่งและคงทนของกระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ตรา TPI เมื่อเทียบกับคุณภาพกระเบื้องชื่อดังของคู่แข่ง ทดสอบความแกร่งของกระเบื้องหลังคาโดยการปล่อยให้กระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ตรา TPI ล้มลงปรากฏว่าไม่มีรอยแตกร้าว ทดสอบการรับน้ำหนักของกระเบื้องโดยการใช้คนยืนบนกระเบื้อง1แผ่น กระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ตรา TPI รับน้ำหนักได้ถึง211กิโลกรัมต่อ1แผ่น ใช้ลูกเหล็กหนัก 225 กรัม ปล่อยในแนวดิ่งที่ความสูง 2 เมตร กระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ตรา TPI ไม่พบรอยแตกร้าว ทดสอบการต้านแรงแตกหักด้วยเครื่องวัดแรงดัด กระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ตรา TPI รับแรงดัดได้ถึง 4,500 นิวตันต่อความยาวกระเบื้อง 1 แผ่น กระเบื้องไฟเบอร์ซีเมนต์ตรา TPI แข็งแกร่งคุ้มค่าปลอดภัย ไม่มีใยหิน Call Center 02 678 6540-46 กระเบื้องหลังคาคอนกรีต TPI หลากหลายสไตล์กับหลากหลายโครงการที่ให้การยอมรับและไว้วางใจ ไม่ว่าจะเป็นโครงการหมู่บ้านสยามนิเวศ โครงการหมู่บ้านพฤกษา 74 โครงการหมู่บ้านอรุณทอง โครงการหมู่บ้านไพศาล โครงการหมู่บ้านสหพร โครงการหมู่บ้านสยามไฮวิว โครงการหมู่บ้านประภาวดี โครงการหมู่บ้านพิสาร อาคารแปดเหลี่ยม TPI หอพักพนักงาน TPI แม้แต่องค์กรอื่นๆก็เลือกใช้ เช่นวัดเอี่ยมประชามิตร ด้วยคุณสมบัติที่คงทนแข็งแรงกว่ากระเบื้องทั่วไป มีหลากหลายสีสันหลายรุ่นให้เลือกใช้เพื่อเข้ากับแบบแต่ละโครงการ กระเบื้องคอนกรีต TPI โครงการไหนก็
ค่ะท่านผู้ชมคะยังอยู่กับรายการ Good Life นะคะอยู่กับแขกรับเชิญของเราค่ะดรสมบัติธีระตระกูลชัยค่ะดรขา
ครับ
พอเมื่อกี้บอกว่าสอบเข้าสถาปัตย์ถึง2ครั้ง
ครับ
แสดงว่าอาจารย์มุ่งมั่นมากท่านดรมุ่งมั่นมากว่าจะต้องเรียนสถาปัตย์ให้ได้
ครับ ก็เป็นอีกบริบทหนึ่งที่พื้นฐานครอบครัวก็สอนมาว่าเราต้องสู้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าเรามุ่งมั่นจริงๆเนี่ยเราก็จะชนะ
อืม
อันนี้ก็เป็นตัวอย่างแนวทางหนึ่งซึ่งก็อยากจะเรียนท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับว่า
ค่ะ ค่ะ
เราอยากจะสำเร็จเป็นอะไรอยากจะได้อะไรเนี่ย
ค่ะ
ถ้าคนอื่นเขาทำได้เนี่ย
ค่ะ
เราก็ควรจะทำได้ แต่ต้องอาศัยความมุ่งมั่นต่อสู้
อืม ค่ะดรขาแล้ว ขณะที่ศึกษาอยู่ที่ศิลปากร แล้ว ยังไงคะพอจบปุ๊บก็ไปเรียนต่อเลย
ครับ พอใกล้ๆจะจบเนี่ยก็มีความรู้สึกว่าอยากจะไปเรียนต่างประเทศ
ค่ะ
พูดกันไปลึกๆก็มีความใฝ่ฝันอะไรที่ยิ่งใหญ่ นะครับแต่ไปในทางที่ดี
ฝัน ค่ะค่ะ
เช่นอยากจะไปเรียนต่อเมืองนอก
ค่ะ
ก็สมัครนะฮะแล้วก็ไปเรียนจนได้แต่
ค่ะ
ก็อาศัยว่าทางบ้านก็มีกำลังส่งด้วยนะครับ
ค่ะ
แต่ก็ส่งให้ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
พอไปได้จริงๆเนี่ยก็ต้องทำงาน แล้วงานที่ทำเนี่ยถูกต้องตามกฎหมายในอเมริกาในช่วงที่ศึกษาอยู่เนี่ยก็คือการเป็น
ค่ะ
teaching assistant
อ๋อค่ะ
ก็ต้องไปช่วยอาจารย์ฝรั่งสอน
ค่ะ
พอเข้าไปช่วยสอนได้ช่วงซัมเมอร์เดียวเนี่ยพอเปิดเทอมเขาก็ให้สอนเต็มเขาก็ให้
ค่ะ
ชั้นเรียนของวิชาหนึ่งมาเลย
อ๋อขนาดนั้นค่ะ
เป็นฝรั่ง20 กว่าคนนะฮะ
ค่ะ
เราก็ต้องงูงูปลาปลาคือ ไหนไหนต้องลงเรือแล้วก็แจวแจวอย่างเดียว
แล้วเราเป็นคนเอเชียด้วยแล้วก็ไปสอนฝรั่ง
ฮะ
มีอะไรที่แบบว่า
เตรียมตัวฮะเตรียมตัวต้องเตรียมตัวว่าจะพูดเรื่องอะไร
ท้าทาย ค่ะ
เขียนสคริปต์บทที่จะพูด แล้วเราพูดไม่เก่งเราก็ซ้อมภาษา
อือฮึ ค่ะ
ซ้อมจนเกือบจะท่องได้
โอ
พอ้เข้าไปสอนนี่เราก็พูดบรรยายได้เหมือนมืออาชีพ
ว้าว
แล้วก็นำเกมได้ มีการตัดสินใจที่เด็ดขาด
อือฮึ
นักศึกษาถามอันไหนที่ตอบไม่ได้เราก็บอกว่าเอาไว้คราวหน้าจะมาตอบให้อาจจะเวลามันไม่พออะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ อือฮึแล้วกลับไปทำการบ้านแล้วกลับมาตอบเขา
ใช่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  ก็ต้องมีวิธีการกลยุทธ์ในการที่จะต่อสู้ต่างๆไปได้
อือฮึ
ครับ
ค่ะแล้วพอหลังจากนั้นตอนนั้นก็เป็น assistant
ก็พอเป็น assistant ไปแล้วก็เรียนหนังสือไปด้วยนะฮะจบปริญญาโท2แห่ง
แล้วก็สอนเองด้วย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ไปต่อปริญญาเอก
ค่ะ
ก็ยังพอไปต่อปริญญาเอกนี่เป็น research associate ละตอนนี้ก็ตำแหน่งขึ้นไปอีกก็คือทำ
ค่ะ
วิจัย
ค่ะ
ในขณะเดียวกันก็สอนด้วย
ค่ะ
พอมันก็เริ่มเรียกว่าสอนจนติดละ ช่วงก่อนจะจบปริญญาเอกก็สอนเต็มเวลา1ปี ปรากฏว่าเป็นที่ เป็นขวัญใจ
ค่ะ
รู้สึกว่าอาชีพนี้ไม่เลว
อือฮึ
นักศึกษาฝรั่งก็ชอบเราเพราะเราจริงใจกับเขาเราทุ่มเทกับเขามากกว่าอาจารย์ฝรั่ง
ค่ะ อือฮึ
คนไหนไม่มา test ไม่มา quiz อย่างเงี้ยเราโทรไปตามจากเตียงนอนต้องรีบแต่งตัววิ่งมาเพื่อจะมา
ค่ะ อะฮะ
quiz อะไรทั้งหลายเขาประทับใจมากเพราะเขาไม่เคยเจอครูอย่างนี้มาก่อน
อืม ใช่ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้เวลาเราจบแล้วก็เลย apply นะครับแข่งกับ
อือฮึ
พวกฝรั่งอเมริกันทั้งประเทศเขาก็คัดเลือกเหลือ2คนที่จะให้บินไปสัมภาษณ์เราก็ไปสัมภาษณ์
อ๋อค่ะ
แล้วเราก็ชนะฝรั่ง
ว้าว
เข้าไปสอนที่มหาลัยแมริแลนด์ได้
อือฮึ
นะเป็น assistant professor
อืม
สอนอยู่ที่นั่น5 ปี
5 ปี
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ มหาวิทยาลัยคอนเนลประกาศหาคนอย่างเราพอดีเนี่ยเราคิดว่าเราทำได้
ค่ะ
แล้วก็สมัครไปมหาวิทยาลัยคอนเนลนี่เป็น1ใน8 Ivy League นะฮะที่มีชื่อเสียงสูงสุด
อะฮะ ค่อนข้างใช่ค่ะ
พอเราไปสอนอยู่ที่แมริแลนด์เราก็ไปทำวิจัยของ 50 รัฐ เอาอาคารโดดเด่นของ
อืม
50 รัฐถ่ายภาพมาทั้งหลาย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาวิเคราะห์ พอเขาสัมภาษณ์เราเนี่ยเราก็เอาแนวทางของสุดยอดของสถาปัตย์ของประเทศเขาขึ้นมาฉายให้เขาดูถึงวิธีการต่างๆอินครับ
ค่ะ อืมเหมือนเราอินกับ สิ่งที่เราจะสอนสิ่งที่เราเตรียมไป
ไม่มีฟลุกฮะไม่มีฟลุกต้องเตรียมอย่างดีแล้วก็มุ่งมั่น
อือฮึ อือฮึ
นะฮะแล้วในที่สุดก็สามารถไปเป็นอาจารย์ที่คอนเนลได้
โอ้โห
ครับ
ค่ะค่ะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักสักครู่นะคะช่วงหน้า ท่านด็อกเตอร์เนี่ยได้กลับมาเป็นอาจารย์อยู่ที่ประเทศไทยด้วยเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าสาเหตุเป็นเพราะอะไรค่ะกับแขกรับเชิญของเรากับรายการ Good Life ค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับแขกรับเชิญของเราค่ะดรสมบัติธีระตระกูลชัยค่ะ ดรขา
ครับ
แล้วหลังจากนั้นพอเป็นอาจารย์ที่ ต่างประเทศแล้วกลับมา
มหาลัยคอร์เนลครับ
ได้อย่างไรคะอาจารย์ เพราะอะไรถึงกลับมา
ผมมี ได้ยินข้อเรียกร้องจากครอบครัวก่อนว่าอยากให้กลับบ้านแน่นอนพ่อแม่ก็
ค่ะ ค่ะ
อยากให้เรามาอยู่ใกล้พี่น้องก็อยากให้อยู่ใกล้
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเพื่อนๆนี่แหละเวลาเรากลับมาเยี่ยมที่บ้านเนี่ยก็จะบอกว่า
ค่ะ
ทำไมไปสอนฝรั่ง
อืมนั่นน่ะสิอาจารย์
ประเทศไทยเราต้องการ คนอาจารย์ดีๆมาสอน
ค่ะ
คนไทยมากมาย
ค่ะ
ทำให้เรากลับไปคิดนะฮะ
ค่ะ
ผมปลูกบ้านอยู่บนภูเขา
ค่ะ
มีหิมะตกเนี่ยเช้าขึ้นมาจะมีรอยเท้ากวางเดินไปกินเล็มหญ้าตรงนู้นตรงนี้
ค่ะ
นะกลางคืนบางทีขับรถเข้ามากวางฝูงเบิ่มอยู่หน้าบ้านโอ้โหแบบ
ค่ะ โอ้
มันเป็นชีวิตเหมือนสวงสวรรค์
ค่ะ
ผมก็ไปยืนคนเดียวนึกตรึกตรองอะไรต่างๆในคำพูดที่มันสะท้อนหูเข้ามาว่าเรา
ค่ะ
เอ๊ะไม่ไปช่วยประเทศเราหรือไงอะไรอย่างเงี้ยก็
อือฮึ
ในที่สุดก็เลยตัดสินใจว่าต้องกลับมา
ค่ะ
นะก็กลับมาอยู่ที่มหาลัยเชียงใหม่ แล้วก็
อ๋อก็ยังมุ่งมั่นที่จะกลับมาเป็นอาจารย์ก็คือกลับมาเป็นอาจารย์เหมือนเดิม
เป็นอาชีพหลักของเราไปแล้วล่ะครับตอนนั้น
อืม
ทีนี้กลับมาเนี่ยเขาไม่มีคณะสถาปัตย์
ค่ะ
ก็เป็นไปตามฝันของเราว่าอยากจะมาสร้างคณะสถาปัตย์ดีๆสักแห่งหนึ่งในประเทศไทย
อืมมีโรงเรียนสอน
ครับแล้วก็ลงมือตั้งแต่วันแรกที่มาเลยนะฮะก็ทำงานเหนื่อยเรียกว่าเหนื่อยแบบขัดใจสุดขีดเลยนะฮะ
ศิลปะ ค่ะ ค่ะ
ก็ในที่สุดก็เป็นคณะสถาปัตย์ที่ใหญ่โต
อ๋อ
นะมั่นคงขณะนี้
อืม
มีอาจารย์ปริญญาเอกมากกว่า10คน
ค่ะ
นะมีบัณฑิตจบออกไปแล้วประมาณ10กว่ารุ่นนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็มีไปทำงานต่างประเทศหลายคนในช่วงที่เป็นคณบดีอยู่2สมัย8ปีก็เรียกว่าสร้างความสำเร็จให้กับคณะนี้
ค่ะ
จนเมื่อลงจาก คณบดีแล้ว
ค่ะหมดวาระค่ะ
หมดวาระก็พักผ่อน
อ๋อ <laughs>
<laughs> ครับ
ช่วงพักและเหนื่อยมา8ปีที่จะเริ่มเกาะริเริ่มอะไรนะคะ
ครับ ครับ ที่ในช่วงนั้นเนี่ยพอดี ท่าน CEO ของ CPF เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ท่านประธานอดิเรกศรีประทักษ์
ค่ะ
ท่านก็ไปเป็นกรรมการของสภามหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อ๋อ
อยู่2 สมัยหรือ4 ปี
ค่ะ
แล้วก็ท่านอาจารย์ดุสิตศิริวัล
ค่ะ
ก็ไปเป็นบอร์ดของคณะสถาปัตย์
อื
ของผมเนี่ยอยู่8 ปี
มที่ ค่ะ
ท่านอาจารย์ดุสิตก็อยู่ที่ตึกทรูนะฮะก็ทำงานร่วมกับท่านประธานธนินอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มองเห็นว่าผมเมื่อ step down จากดีนแล้วเนี่ยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับองค์กร
ค่ะ แต่ว่าอาจารย์ เกี่ยวกับเรื่องศิลปะเป็นอาจารย์
ครับ
สอนสถาปัตย์เหมือนกับเป็นนักศึกษา
ครับ ครับ
ที่เกี่ยวกับเรื่องศิลปะค่ะ
ครับ
อยู่ดีๆเปลี่ยนไลน์มาเป็นนักธุรกิจ
ฮะฮะฮะผมมีตัวช่วยฮะ
ค่ะ
พอดีช่วงที่ผมเป็นคณบดีเนี่ยก็เหมือนกันว่าเราเป็นอาจารย์ธรรมดาเราจะขึ้นมาเป็นคณบดีได้อย่างไร
ค่ะ
เราจะบริหารคณะได้อย่างไรนะฮะมันไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ก็เลยหาตัวช่วยโดยจด ISO 9000 เป็นคณะแรกในประเทศไทย
ค่ะ
นะฮะ
อ๋อค่ะ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยไม่รู้สึกว่า ISO ไปไม่ค่อยจะมีประสิทธิภาพเท่าไหร่
ใช่
ก็หันมานำเอาเกณฑ์ TQA หรือ
อืม TQA
Thailand Quality Award
อืม
ซึ่งแปลมาจาก Malcolm Baldrige ของสหรัฐอเมริกา
อืม
ซึ่งใช้ประมาณ 90 ประเทศทั่วโลก
อืมค่ะ
ซึ่งเป็นคัมภีร์ทางธุรกิจที่ถือว่าสำเร็จสูงสุดละ
อืม
เป็นตำราที่สุดยอดละ จาก 8 ปีที่ได้มาเนี่ยทำให้
ค่ะ
มีฐานของธุรกิจอยู่ในตัวเต็มที่
แสดงว่า8ปีคือช่วงที่บริหารคณะสถาปัตย์
ครับใช่ครับ
อ๋ออาจารย์ก็ได้ศึกษา
ใช่ครับ
TQA แล้ว
ใช่ครับเพราะฉะนั้นพอเข้ามา
นะคะ
CP ปุ๊บเนี่ยเราเอาหลักเกณฑ์ที่เป็นสุดยอดของโลกเนี่ยเข้ามา
ค่ะ
apply ได้ทันที
อ๋อ
ก็สามารถที่จะมาเป็นผู้ช่วยของ CEO ได้
ค่ะ
นะครับ
อืม
เข้ามาได้ประมาณเดือนกว่าก็ขึ้นเวทีแทนท่าน
อืม
ท่านให้โจทย์แนะนำว่าจะต้องขึ้นไปพูดอย่างไรเราได้มาเราก็มาเรียบเรียงสไลด์แล้วเราก็ขึ้นเวทีพูดแทนท่านได้
ค่ะ อืม อ๋อค่ะ
ครับก็อาศัยหลักของธุรกิจที่เราได้จาก TQA นี่แหละครับ
อ๋อท่านผู้ชมคะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ามาฟังการทำงานที่ CP นะคะว่ามีอะไรซึ่งแตกต่างแล้วก็ท่านดรเนี่ยเตรียมรับมืออย่างไรกับรายการ Good Life ค่ะ
ท้าให้ลองปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิกสูตรปรับปรุงคุณภาพดินตรา TPI มีส่วนประกอบของกรดฮิวมิกช่วยให้ดินร่วนซุยพร้อมธาตุอาหารที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นไนโตรเจนฟอสฟอรัสโพแทสเซียมและปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิกสูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI มีทั้งกรดอะมิโนกรดอินทรีย์ต่างๆและฮอร์โมนที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชเช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน และไซโตไคนิน มั่นใจด้วยคุณภาพตามมาตรฐานกรมวิชาการเกษตร ชัดเจน เพิ่มผลผลิต แก้วิกฤตเกษตรกร ปลอดภัยทั้งผู้ใช้ ผู้บริโภค และสิ่งแวดล้อม ปุ๋ยอินทรีย์ฮิวมิก สูตรปรับปรุงคุณภาพดิน และปุ๋ยอินทรีย์โกรออร์แกนิก สูตรเร่งการเจริญเติบโตของพืชตรา TPI พร้อมจำหน่ายแล้วต้นปี 2554 ผู้ที่สนใจหรือต้องการเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 02 285 5090 02 285 5090
หลุบพญารีสอร์ทรีสอร์ทสวยท่ามกลางหุบเขาและสายน้ำที่จะทำให้คุณดื่มด่ำกับธรรมชาติที่แสนโรแมนติก เพียง 160 กิโลเมตรจากกรุงเทพ บนเส้นทางน้ำตกเอราวัณบ้านวังดงลาดหญ้า สำรองที่พักได้ที่ 0819315252
เพิ่มโชค เสริมดวงปรับฮวงจุ้ย ด้วยสีทองประกาย TPI Super Armor Plastic Paint ผสมผงมุกทองคำ ทำให้วัสดุหรือชิ้นงานสดใส ทองเป็นประกาย ใช้ได้กับทุกพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นโลหะ คอนกรีต ไฟเบอร์ซีเมนต์ ด้วยนวัตกรรมนาโนของ TPI ทำให้ยึดเกาะกับพื้นผิวได้ดี คงทน เปลี่ยนสีให้เป็นทองมงคล ใช้สีพลาสติก TPI Super Armor Plastic Paint Call Center 02 678 6543 หรือทาง www.tpipoline.co.th
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Good Life ค่ะยังอยู่กับดรสมบัติธีระตระกูลชัยค่ะดรขาจากงานราชการนะคะเป็นคณบดีอยู่ที่มช.แล้วก็มาเป็นนักธุรกิจเป็นผู้บริหารเอกชน มันทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปอย่างไรคะ
มันก็เหมือนกับเหรียญมีสองด้าน
ค่ะ
มีหัวก็มีก้อยนะครับ
ค่ะ
อาจจะต้องบอกว่า งานราชการ
ค่ะ
ก็คือก้อย แล้วก็งานเอกชนคือหัวนะฮะ <coughs> แตกต่างกันโดยสิ้นเชิงครับ
ค่ะ
ผมคิดว่าผมทำงานให้กับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ยในระดับของเอกชนอยู่แล้ว
ค่ะ
ครับคือทุ่มเทเต็มที่
ค่ะ
เข้ามาตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่ามันก็ยังเป็นเผอิญ culture ตรงกัน
อย่างไรคะ
วัฒนธรรมของ CP กับส่วนตัวผมเนี่ยตรงกัน เพราะผมเป็นคนที่มุ่งมั่นเอาจริงเอาจัง best นะฮะ
ค่ะ
ก็คือทุ่มเท แล้วก็เรา
อือฮึ
เหนื่อยไม่กลัว
ค่ะ
ยากเราชอบ
อือฮึ
ลำบากเราสู้
อื
แล้ว
ม
เราจะยอมทุกอย่างเลย ยอมเหนื่อยยอมอะไรต่างๆแต่เราไม่ยอมอย่างเดียวคือไม่ยอมแพ้
ไม่ยอมแพ้
เพราะฉะนั้นเราถึงจะชนะได้
อืม
แล้วทุกวันนี้ผมก็ รับใช้นายผม
ค่ะ
นะ CEO ผมก็ทุ่มเทสุดชีวิต
ค่ะ
แล้วก็ทำทุกอย่างเหมือนกับเสมือนกับว่าเนี่ยคือบริษัทของเราเหมือนกัน
อืมค่ะท่านดรใช้อะไรวัดว่าตอนนี้เรา ชนะหรือว่าเรา พึงพอใจ ในการทำอะไรแต่ละอย่าง
ก็คล้ายๆกับตึกนะฮะ
ค่ะ
ถ้าสร้างขึ้นมาแล้วนะฮะ
ค่ะ
วิอย่างถามว่าตึกนี้จะพังไม่พัง
ค่ะ
มันมีอยู่สองสถานะ
ค่ะ
ถ้าตึกที่โครงเหล็กไม่ดีเนี่ยพอสร้างเสร็จปุ๊บเนี่ยมันพังเลยนะครับแต่ถ้ามันอยู่มาได้นี่แสดงว่ามันรอดมาแล้ว
ใช่ อืม
แต่ทีนี้มันรอดมาอย่างล่อแหลม
ค่ะ
พอแผ่นดินไหวนิดนึง
มีอะไรมากระทบหน่อยค่ะ
ตอนนั้นเนี่ยมันก็จะส่ออาการออกมานะครับพายุแรงแผ่นดินไหวมันก็จะพัง
ค่ะ
นะผมเนี่ยโครงสร้างอันนี้ไม่ต้องห่วงละมันไปของมันได้จากณวันนี้นะครับ
ค่ะ
เพียงแต่ว่าคงต้องพิสูจน์ตัวเองออกไปอีกระยะหนึ่งว่าถ้าแผ่นดินไหวมาลมพายุมาปะทะ
ค่ะ
แล้วเราจะอยู่ได้หรือไม่แต่ลึกๆแล้วนะครับเราประกาศในใจว่าเราต้องสู้ได้
อืม ค่ะ อืม
แล้วเราจะอยู่ได้ถ้าเราคิดว่าไม่มั่นใจ
ค่ะ ค่ะ
ผมว่าแพ้ตั้งแต่วันแรกแล้ว
อืม
แต่ถ้าเรารู้ว่าอันเนี้ยยากลำบากไม่เป็นไรเราสู้ได้แล้วเราทำได้เราก็ชนะตั้งแต่ก้าวแรกเช่นกัน
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทปตท.จำกัดมหาชน บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด บริษัทเจริญเด็คคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด หนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ บริษัทฟาติมาบรอดแคสติ้งอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เราก็ได้คำพูดดีๆนะคะซึ่งเป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมค่ะถ้าคิดว่าทำไม่ได้ตั้งแต่แรกก็แพ้แล้วค่ะวันนี้ทางรายการ Good Life ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะแขกรับเชิญของเราค่ะดร.สมบัติธีระตระกูลชัยค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ ซึ่งผมเนี่ยมีหลักยึดส่วนตัวอยู่ก็คือคำว่า
ค่ะ
best
อือฮึ
best เนี่ยมันมาจากคำว่า balance ก่อน
ค่ะ
เราต้องสมดุลในชีวิตของเรานะเราสิ่งแรกปัจจัย4เนี่ยเราต้องทานอาหารพอเพียง
ค่ะ
ห้าหมู่ครบนะฮะเราต้องนอนพักผ่อนพอดีพอดีออกกำลังกายนะครับแล้วก็เราก็จะต้องมี
ค่ะ อืม
เงินครอบครัวสังคมอะไรต่างๆที่ balance ชีวิตเราให้ได้อันนี้สำคัญยิ่ง
อือฮึ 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 ค่ะ
ถ้ารู้จัก balance ปุ๊บเนี่ยเราถึงจะมาเอาจริงเอาจังเพราะถ้าไม่งั้นแล้วเราไม่ balance เนี่ยเราก็จะเอาจริงเอาจังมากเกินไป
ไม่ อืมค่ะ
ก็ต้องมาทุ่มเทเอาจริงเอาจังปรารถนาใฝ่ฝันคิดว่าเราต้องทำได้แต่ในขณะเดียวกันเราก็ต้องกินต้องนอนต้องมีสังคม
ต้อง เรียกว่าต้องดูแลตัวเอง
ต้องดูแลตัวเองนะ
ค่ะ